สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวศรีอีกเช่นเคยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ได้เมนูกุ้งเผา นี่พี่น้อง โอ้ ได้มาหกโตพี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใด กะพอได้กินแซ่บพี่น้อง กะฝากจักหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ กะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจให้บ่าวศรีอยู่ตลอดมา มา มาพี่น้องมา หาข้าวหาปลามากินนำกัน นี่ นี่น้ำจิ้มพร้อม มา มาพี่น้องมา นี่ เทราดสิดอก โอ้ย ขอม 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 พี่นี่พี่น้อง ต้องเนื้อก่อนปอก มาลองเบิ่งพี่น้อง สิแซ่บหรือบ่แซ่บ โอ้ ขออนุญาตวางข้างล่างเด้อพี่น้อง นี่ ซื้อมาแบบสดๆเลยพี่น้อง ยังดิ้นอยู่ ซื้อมากิโลละ 420 แบบสดๆ มันดีครับ มา มาพี่น้องมา เอิ้นซื่อๆเลยพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลกัน บ่เอิ้นก็บ่ได้กินนำดอก ก็เดี๋ยวเบิ่งบ่าวศรีกินให้เบิ่งเด้อ <laughs> ใครอยู่ใกล้กันจั่งซี้ เดี๋ยวมากินนำกันพี่น้อง แล้วก็เริ่มหม่องละบ่อนกับกินให้เบิ่ง ให้บ่าวศรีกินหยังเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์ได้ครับ กินกุ้งนี่ ส่วนมากคนสิแพ้พี่น้อง แพ้มัน มันหัว มันกุ้ง แต่บ่าวศรีมักๆพี่น้อง มันหัว มันแซ่บ เอาเทราดนี่คือ นี่ เอาเลย นี่ โอ้ย ราดไปก่อน พี่น้อง หัวมันปักมือ เจ็บ เจ็บครับพี่น้อง โอ้ย นี่ มันหวาน มันหวาน แซ่บครับ กว่าสิได้กุ้งพี่น้อง ไปหา ขี่รถหา ไปตลาดมันก็บ่ค่อยมี กุ้งแม่น้ำ มีแต่กุ้งขาวพี่น้อง เอิ้นกุ้งหยังบ่รู้ โอ้ คักพี่น้อง คักคือเก่า เข้าท่าปลาเรือ โอ้ย มึง โอ้ ปิว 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 พี่น้อง ปิว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นเย็น บ้านเฮา มาบ้านมาถ่ายคอนเทนต์พี่น้อง ลมพัดพี่น้อง ลมแฮง ย่างบ่งามปานใด ไหม้ๆ จักหน่อย บรรยากาศ ก็มีกองเฟียงพร้อมพี่น้อง เฟียงให้งัว พ่อกับแม่บ่าวศรีเลี้ยงงัวห้าโตพี่น้อง เอาไว้ถ้าขายแต่งเมีย <laughs> ไปเอางัวยายสวยกับพ่อใหญ่ป๋องขายไปแต่งเมียพี่น้อง <laughs> ห้าโตก็ได้หลายแสนอยู่พี่น้อง มื้อนี้เอาหญ้าให้งัวสองรอบ แม่ว่า ปานนั้นว่าสิมาขายงัวแม่ แม่เลยบอกไปเอาหญ้าให้งัว เอาให้สองรอบพี่น้องมื้อนี้ ทั้งเช้าทั้งแลง ทั้งแลง แต่ว่ามีสิทธิ์ขายได้แล้วล่ะ <laughs> แต่บ่าวศรีสิขึ้นรูปงัวให้เบิ่ง ถ้าไผสนใจอยากได้งัวก็ติดต่อบ่าวศรีได้ บ่าวศรีขายด่วนพี่น้อง สิเอางัวไปแต่งเมีย มีแต่ตัวงาม เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง โอ้ กินแซ่บมันต้อง โอ้ เข้าท่าดีว่ะ โอ้ เดี๋ยว เนื้อเด้งๆ ขาวจนพูน อร่อย กุ้งนี่เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเด้อ ถ้าเว้าตามจริง กุ้งนี่ ว่ากุ้งแม่น้ำ กุ้ง เอิ้นกุ้งกุลาบ่ หรือกุ้งหยังพี่น้อง กุ้งขาวที่เขาเรียก เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ บ่เพิ่งกุ้ง แต่สำหรับคนที่แพ้ก็แพ้ง่าย แพ้ง่ายดี กินใส่ปาก โอ้ แต่กุ้งย่างมันสิหอมเนาะ หอม ขิว มีความไหม้ ความหอมนะ แต่บางคนก็ว่าบ่มักกุ้งย่าง กุ้งย่างมันปอกยาก มันติดเปลือก บางคนก็มักกินกุ้งต้ม กุ้งลวก กุ้งนึ่งไป ก็แล้วแต่คนมักพี่น้อง มักไผมักมัน มักบ่คือกัน เพลินดีอะกิน อันนี้ต้องซื้อมาเป็นโล น้อง เป็นโลนี่คักเลย กินเพลิน โอ้ เว้าม่วนหัวม่วนกันไปน้อง พี่น้อง ถามข่าวถามไถ่กัน เป็นจั่งใดกินแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งกันจากทางใดพี่น้อง เบิ่งกันเห็นกันจักโมง ก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อพี่น้อง เบิ่งเห็นกันจักโมง เบิ่งอยู่จังหวัดใด มันเหี่ยไป อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง แก้วพลาสติกมีหูไว้ได้กินน้ำ ขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บ เข้าท่า สุดยอดพี่น้อง โอ้ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับพี่น้อง ก็บ่าวศรีเฮ็ดหยังก็ลงให้พี่ลงเบิ่งอยู่เรื่อยๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ บ่าวศรีลงคลิปทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เด้อพี่น้อง เป็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกา เป็น 6 โมงแลง ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามรับชมกันนำ ก็มื้อนี้คือสิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ